ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ และพี่น้องที่ ชอบหาเห็ดหา ดอกของป่านะครับ พาโพนเห็ดไข่หม่องเก่าสิหมานบ่ ครับ ปกติเพิ่นก็สิเกิดซุปีเนาะครับ อยู่แถวนี้ล่ะ มื้อนี้กะ หมานบ่ ฝนก็กำลังตั้งเค้านะครับ กำลัง สิตกครับ มื้อนี้ก็หม่องเก่า เจ้าประจำก็มีอยู่ เห็นอยู่ดอกหนึ่งครับ เนี่ยครับพี่น้อง สองดอก นะครับ เห็ดไข่นะครับ สองดอก ปกติก็ มันสิเกิดประจำนะครับ ก็ต้องจอบเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่า คนหามันหลายกว่าเห็ดน้อยในช่วงฤดูกาล ก็สิทยอยมาหาเห็ด สดๆ เด้อครับเด้อ เอาไปซื้อมาปลูกไว้นะครับ คน ไปต่อครับพี่น้อง สงสัยสิได้สองดอกครับ ไป คงต้อง ไปหาหม่องใหม่ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้มีฮอยเพิ่นมาเคลียร์แล้วนะครับ มีฮอยมาเคลียร์แล้ว สงสัยเพิ่นสิมาไต่แต่เมื่อคืนนะครับ ไป เฮาไปหม่องใหม่นะครับเนาะ สิ มีหน่อไม้ เนาะครับเนาะ สรุปนะครับ สำหรับการเข้าป่าหา อีหลอกดอกกระเจียวของป่าครับ ได้เห็ดไข่สามสี่ดอก พอได้เป็นอาหารเช้านะครับ ก็คงจะตำแจ่วต่อไป สรุปนะครับ ว่าเข้าป่าหาเห็ดดีบ่ หรือว่าสินอนอยู่เรือนท่าซื้อเขาเอาโลดนะครับ สรุป คันพี่น้องอยากได้กำไรชีวิตก็เข้าป่านะครับ กำไรก็คือเทิงฮี้นเทิงยุงนะครับ สิมาจ๋อมาจิ้มตาเฮา <laughs> คันผู้มักสบายก็ซื้อเขาโลดเด้อครับเด้อ 50 บาทนะครับ ส่ำนี้ครับ ก็บ่ได้ลำบากนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ โอกาสหน้าครับ สิพาไปเฮ็ดหยังจั่งคอยติดตามกันต่อไปนะครับ